สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้จะพาไปที่วัดเกาะแก้วนะคะ อยู่ที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ที่นี่จะมีตำนานแล้วก็ประวัติที่น่าสนใจมากค่ะท่านผู้ชม จะมีพระธาตุนางเพ็ญนะคะ เป็นพระธาตุที่ น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยท่านผู้ชม ประวัติเจ้านางเพ็ญนะทุกคนมีตำนานเล่ากันว่านะคะ นางเพ็ญเนี่ยเป็นผู้ที่มีรูปโฉมงดงามมาก กระโดดบ่อฆ่าตัวตายเพื่อยุติปัญหาการสู้รบกัน กันของเจ้าเมืองต่างๆนะคะ เพื่อแย่งชิงนาง ชาวบ้านน่ะจึงสร้างเจดีย์ครอบบ่อน้ำเพื่อระลึกถึงความดีของนาง เจ้านางเพ็ญเสียชีวิตสละชีพเพื่อรักษาบ้านเมือง ขณะพระชนมายุแค่สิบแปดชันษาเองค่ะ เจ้านางเพ็ญเนี่ยสืบเชื้อสายไทยแท้จากเวียงจันทร์เพราะเดิมไทยกับลาวเนี่ยเป็นชาติเดียวกัน แยกจากกันเพราะฝรั่งเศส ในปีรศหนึ่งร้อยสิบสองหรือว่าพศสองพันสามร้อยแปดสิบ หกนั่นเอง เจ้านางเพ็ญเนี่ยเป็นบุตรีพญาศรีสุโธและนางจันทาย้ายมาตั้งถิ่นฐานที่บ้านหนองเป็ดโพเลี้ยง หรือว่าคุ้มสองคอนที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนั่นเอง
เป็นอีกแหล่งหนึ่งนะคะที่มาอำเภอเพ็ญต้องมาสักการะศาลเจ้าปู่เมืองเพ็ญนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวที่อำเภอเพ็ญก็แวะมาสักการะบูชาศาลเจ้าปู่ ได้ที่นี่นะคะ นี่ ที่นี่เขาก็จะมีจัดให้ถ่ายรูป
ประวัติของศาลเจ้าปู่นะคะ ว่ากันว่าหลังจากที่นางเพ็ญเนี่ยเสียชีวิตแล้วประมาณสี่สิบปี พระเจ้าศรีสุโธและนางจันทาต่างก็สิ้นพระชนม์เนาะดวงวิญญาณได้มาจุติมาเกิดเป็นเสื้อเมืองพระทรงเมืองแล้วเป็นเจ้าปู่เจ้าย่านะคะ แล้วก็ให้ชาวอำเภอเพ็ญกราบไหว้ขอโชคขอลาภให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
นี่คือศาลเจ้าปู่นะคะ ใครเดินทางมาที่นี่สามารถที่จะมาสักการะท่าน นี่คือบริเวณรอบๆนะคะ ที่ในศาล ก็จะเรียบเรียบง่ายแล้วก็เป็นธรรมชาติ นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะบูชาเจ้าปู่
อ่าหลังจากที่เราจะ เที่ยววัดแล้วก็ไป ชม พระธาตุนางเพ็ญแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าตลาดสดเทศบาลอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีดูนะคะ ว่าตลาดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ท่านผู้ชม เข้าไปชมได้เลยจ้ะ
ในตลาดสดนะคะที่ มานานมากขายมานานแล้วที่นี่ตั้งแต่เด็ก ก็จะเจอร้านพวกนี้วาง ตามข้างร้าน มีขนมนมเนย ขนมจีน ข้าวปุ้น นี่ค่ะในตลาดก็จะมีขายทุกอย่าง เลย ตลาดนี้จะใกล้กับโรงพยาบาลนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นวัด นี่คือตลาดที่อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีนะท่านผู้ชม
ตลาดสดนี้ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ดูสะอาดสะอ้านดีมากเลยค่ะ เอ่อ คนที่ค้าขายอยู่ที่นี่เขาดูแล แล้วก็ดูความสะอาดเรียบร้อย แบบ ดูแล้วอ่ะ อ่า น่าสนใจน่าเข้ามากเลยอะค่ะ เอ่อ ใครสนใจก็เข้ามาแวะซื้อซื้อของซื้ออะไรได้ที่นี่เลยนะคะ